เริ่มต้นกันที่ฟุตบอลโลกค่ะ อาร์เจนตินาสุดช็อกก่อนโดนซาอุดิอาระเบียแซงชนะ2-1 ส่วนแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสเปิดฉากป้องกันแชมป์ได้สวยหรู ชนะออสเตรเลียไป4-1 ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม C ค่ะที่สนามลูซาอิลไอคอนิกสเตเดียมระหว่างทีมอาร์เจนตินาอันดับ 3 ของโลก อีกหนึ่งเต็งแชมป์ในปีนี้นำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่กัปตันทีมค่ะลงสนามเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียอันดับ 51 ของโลกผลปรากฏว่าเมสซี่จะสังหารจุดโทษให้อาร์เจนตินาขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 10 ค่ะ แต่ซาอุดิอาระเบียพลิกสถานการณ์กลับมาแซงชนะไปได้แบบ2-1 หากปากกาเซียนเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จ ส่วนกลุ่ม D ทีมชาติฝรั่งเศสค่ะแชมป์เก่าลงสนามเกมแรกของฟุตบอลโลกหนนี้ด้วยการเจอกับทีมชาติออสเตรเลีย และผลปรากฏว่าทีมชาติฝรั่งเศสก็เอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย4-1 เก็บ 3 คะแนนแรกในฟุตบอลโลกหนนี้ไปได้สำเร็จ และขึ้นนำจ่าฝูงของกลุ่ม D ในทันที ส่วนออสเตรเลียนั้นหล่นสู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มที่ยังไม่มีคะแนนส่วนผลของคู่อื่นๆ กลุ่ม C เม็กซิโกเสมอโปแลนด์ไป0-0 กลุ่ม D เดนมาร์กเสมอกับตูนิเซียไป0-0 ค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้จะมีเตะกันทั้งหมด 4 คู่นะคะ 5 โมงเย็นกลุ่ม F โมร็อกโกพบกับโครเอเชีย 2 ทุ่มกลุ่ม E ค่ะเยอรมันพบกับญี่ปุ่น 5 ทุ่มกลุ่ม E สเปนเจอกับคอสตาริกาและตี 2กลุ่ม F เบลเยียมพบกับแคนาดาค่ะมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองค่ะชลน่านจับตาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกฎหมายลูกเลือกตั้งสสวันเกิดสุญญากาศยึดอำนาจยาวก็เชื่อว่า3ป.แยกกันไม่เกี่ยวกับข่าวลือพรรคเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN โดยมองค่ะว่าสถานการณ์การเมืองหลังจากเอเปกก็มีการส่งสัญญาณกันชัดเจนมากขึ้นจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะแต่ก็เชื่อว่าแม้ใช้กลไกแยกกันเดินรวมกันตีสุดท้ายแล้วเป้าหมายหลักก็คือการสืบทอดอำนาจและก็อย่าลืมว่า3ป.มีที่มาด้วยกันดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวการรวมพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยหลังการเลือกตั้งส่วนในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็เข้าสู่กลไกตามกระบวนการปกติได้เลยแต่ถ้าศาลชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญก็ถือว่ากฎหมายนั้นเป็นอันตกไปค่ะไม่มีกฎหมายใช้สำหรับเลือกตั้งทางนี้หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ต้องถามหาเหตุผลนะคะผู้ที่ทำให้เกิดและต้องหากฎหมายมาใช้ในการเลือกตั้งให้ได้ขณะเดียวกันห่วงการใช้กลไกกฎหมายค่ะที่ทำให้เกิดสุญญากาศและยึดอำนาจแบบยาวๆค่ะ วันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีมีภารกิจในการเดินทางปฏิบัติงานในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึกในช่วงเช้าค่ะส่วนช่วงบ่ายเปิดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเช้าวันนี้จะเดินทางไปปฏิบัติงานในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึกและเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาวค่ะจากนั้นช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดติดตามนโยบายของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2566 ระยะเร่งด่วน 3 เดือนที่ห้องมัคควานรังสรรค์สโมสรทหารบกส่วนช่วงเย็นนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัล TMA Excellence Award 2022 ที่ห้องคริสตัลฮอลล์โรงแรม The Anthony Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะตอนนี้ก็ยังคงปฏิบัติงานหลักค่ะหลังจากได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการและการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนกับรัฐมนตรีกลาโหมประเทศคู่เจรจาครั้งที่ 9 ที่เมืองเสียมราฐที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ 22-24 พฤศจิกายนค่ะทางนี้ก็ต้องติดตามท่าทีและความชัดเจนของนายกรัฐมนตรีในประเด็นทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะเรื่องการสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติหลังจากมีการปล่อยข่าวลือต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะดูประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างค่ะสอท.เผยเห็นสัญญาณการส่งออกชะลอตัวชัดขึ้นค่ะขอดูเรื่องการแลกเปลี่ยนมีเสถียรภาพห่วงขาดดุลการค้านายเกรียงไกรเทียนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยการส่งออกของไทยที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกค่ะโดยคิดเป็นสัดส่วน60%ของ GDP ถึงแม้ว่าในปีนี้ช่วง10เดือนแรกของปีนะคะจะขยายตัวได้ถึง10.6% แต่ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมค่ะยอดการสั่งซื้อของสหรัฐก็แผ่วลงไปทั้งปีการส่งออกน่าจะยังคงขยายตัวได้8%แต่ปีหน้าก็ยังไม่สามารถตอบได้อาจจะเหลือเพียง3% ถึง4% เท่านั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกค่ะโดยล่าสุด IMF ได้มีการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปีนี้ด้วยนะคะว่าจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ3.2% และปีหน้าขยายตัวเหลือเพียง2.7% และประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยปีนี้ค่ะขยายตัวประมาณ2.8% แต่ในปีหน้าจะขยายตัวได้สวนทางกับเศรษฐกิจโลกที่3.7% หลังภาคการท่องเที่ยวของไทยเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ทั้งหมดแล้วซึ่งภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกค่ะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงแต่การนำเข้าพลังงานอย่างมหาศาลของไทยก็ทำให้เกิดการขาดดุลการค้าซึ่งเวลานี้ค่ะเราขาดดุลการค้าอยู่ที่ประมาณ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็ได้ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเฝ้าระวังอัตราแลกเปลี่ยนของไทยให้มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะหลังจากเกิดเหตุคาร์บอมเมื่อวานนี้ผู้นำศาสนาและผู้ทรงคุณวุฒิจังหวัดชายแดนภาคใต้แนะฝ่ายความมั่นคงค่ะต้องเพิ่มความเข้มรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมหลังเกิดเหตุคาร์บอมที่จังหวัดนราธิวาสนายนิมุมกาเจผู้นำศาสนาและผู้ทรงคุณวุฒิจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งเป็นอดีตรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยบอกว่าจากเหตุระเบิดคาร์บอมที่จังหวัดนราธิวาสและความรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาสะท้อนถึงปัญหาที่ฝังรากลึกในชายแดนภาคใต้ค่ะที่บางช่วงก็สงบนิ่งลงแต่บางช่วงก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งซึ่งในช่วงนี้นะคะน่าจะมีสาเหตุจากที่ผู้ไม่หวังดีต้องการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายและก็มีหลายปัจจัยทั้งเรื่องของภัยแทรกซ้อนอย่างยาเสพติดค้าของเถื่อนธุรกิจผิดกฎหมายรวมไปถึงเรื่องการเมืองด้วยที่เกือบทุกพรรคการเมืองลงพื้นที่เพื่อไปแย่งฐานคะแนนกันค่อนข้างมากค่ะอย่างไรก็ตามอยากจะเสนอแนะนะคะถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐผู้นำ4เสาหลักนะคะผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นต้องหารือกันให้ใกล้ชิดมากขึ้นค่ะเพิ่มเป็นตาสับปะรดสอดส่องตรวจตราให้มากขึ้นส่วนเรื่องความมั่นคงก็อยากให้เพิ่มความรัดกุมความเข้มงวดในการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ให้มากขึ้นค่ะปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เจอฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะกรุงเทพวันนี้มีฝน60%ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับร่องมรสุมที่พัดผ่านภาคใต้ตอนบนค่ะลักษณะเช่นนี้ประเทศไทยตอนบนจะเจอฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะที่บริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนตกสะสมด้วยค่ะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูงอยู่ประมาณ 2-3 เมตรถ้าเจอฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรเลยค่ะส่วนทะเลอันดามันตอนล่างก็คลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะกรุงเทพปริมณฑลช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณ60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News